สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Money JourBelle กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเบลก็จะมาชวนเพื่อนๆคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับกองทุนส่วนบุคคลของ jitta wealth นะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้จะเป็นในหัวข้อของ global ETF ค่ะ ครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วนะคะเบลเคยทำเกี่ยวกับ ตัว thematic ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Optimize แล้วก็ตัว DIY นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปฟังตัวนั้นก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเบลจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ สำหรับตัว global ETF นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นกองทุนส่วนบุคคลอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าลงทุนมากๆเลยทีเดียวนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้เบลจะมาสรุปรวบรวมรายละเอียดแล้วก็คุยกันไปกับเพื่อนๆนะคะ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหาข้อมูลหรือว่าสนใจอยู่นะคะ ก็จะได้ดูข้อมูลไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาเกี่ยวกับ global ETF นี้นะคะ ก็เบลมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือตัว e-book นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ ก็คือเป็นของ jitta เช่นกันค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปได้ที่ลิงก์ของ passiveway นะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูในส่วนของรายละเอียดของ global ETF กันค่ะ อย่างตัว global ETF นี้นะคะ ก็จะมีการจัดพอร์ตให้เหมาะกับตัวของเราเองนะคะ ก็มีทั้งที่เป็นหุ้นหุ้นกู้รวมไปถึงพันธบัตรรัฐบาลด้วยนะคะ แล้วก็มีการกระจายความเสี่ยงการลงทุนทั่วโลกผ่านกองทุนรวม ETF นั่นเองค่ะ ผลตอบแทนก็จะอยู่ที่ว่าเราเลือก พอร์ตแบบว่าที่เป็นความเสี่ยงสูง ความเสี่ยงกลาง หรือว่าความเสี่ยงต่ำนะคะ ซึ่งแต่ละพอร์ตก็จะได้รับผลตอบแทนที่ไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตอนที่เพื่อนๆเลือกด้วยนะคะ ว่าเลือกการลงทุนแบบไหนเนาะก็ถ้าเลื่อนลงมาข้างล่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีให้ดูนะคะ อย่าง 3 เหตุผลที่ทำไมควรจะเลือกลงทุนใน global ETF นะคะ ก็คือเราสามารถเลือกตามระดับความเสี่ยงที่เราสามารถรับได้นะคะ เหมือนที่ไปบอกไปเนาะสำหรับคนที่ รับความเสี่ยงสูงไม่ได้ต้องการที่แบบขอแค่ผลตอบแทนดีกว่าเงินเฟ้ออะไรพวกนี้ค่ะ ก็อาจจะเลือกความเสี่ยงที่มันเป็นความเสี่ยงต่ำรับผลตอบแทนสัก 4% อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามความเสี่ยงที่เราสามารถรับได้ด้วยเช่นกันค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือลงทุนต่างประเทศด้วยเงินเริ่มต้นเพียง 100,000 บาทนะคะ เงินลงทุนหลักแสนก็ลงทุนต่างประเทศกระจายความเสี่ยงครอบคลุม พร้อมรักษาสัดส่วนสมดุลให้พอร์ตได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นอีกหนึ่งเหตุผลนั่นก็คือปล่อยเงินทำงานอย่างเป็นระบบนะคะ วางใจในเทคโนโลยีช่วยดูแลรักษาวินัยการลงทุนของคุณให้ดีอยู่เสมอ พอร์ตจึงเติบโตตามหลักการลงทุนที่ถูกต้องในระยะยาวนะคะ และได้รับการปรับพอร์ตด้วยนะคะ นี้นะคะอย่างตัวของ global ETF อะค่ะ ก็จะมีการจัดพอร์ตตามทฤษฎีของรางวัลโนเบลนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้เช่นกันนะคะ หรือว่าการจัดพอร์ตแบบ Modern Theory นะคะ เขาก็จะมีอธิบายรายละเอียดให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกด้วยนะคะว่า ค่ะอย่างตัว Modern Portfolio Theory นี้นะคะก็เป็นงานวิจัยที่เป็นนักบุกเบิกที่ชื่อว่า Harry Markowitz นะคะเป็นคนคิดค้นนี้นะคะคิดค้นทฤษฎีนี้นะคะตั้งแต่ปี 1952 นะคะแล้วก็ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์อีกด้วยนะคะเขาก็จะมีอธิบายว่าคืออะไรเนาะเอาสรุปคร่าวๆก็คือเหมือนกระจายความเสี่ยงในการลงทุนรูปแบบหนึ่งนั่นเองค่ะเวลาที่เราเลือกลงทุนก็จะต้องเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ในด้านของราคากันมากนักเหมือนเวลาถ้าวันหนึ่งสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งมีราคาตกอีกสินทรัพย์หนึ่งก็จะมาคอยช่วยพยุงพอร์ตรวมๆแล้ว Modern Theory ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทีนี้นะคะเราลองมาดูกันค่ะว่าแผนลงทุนของเขามีอะไรกันบ้างนะคะเหมือนที่เบลได้บอกเพื่อนๆไปทีแรกนะคะสำหรับคนที่สามารถรับความเสี่ยงได้ต่ำนะคะเพื่อนๆก็สามารถเลือกลงทุนแบบพอเพียงก็ได้นะคะสำหรับตัวพอเพียงนี้ก็ผลตอบแทนคาดหวังอยู่สักประมาณ 4% ต่อปีนะคะส่วนใหญ่ก็จะไปลงทุนในพันธบัตรนั่นเองค่ะพันธบัตร 80 แล้วก็มีหุ้นอีก 20 นะคะสำหรับหุ้นเขาก็จะไปลงทุนในหุ้นสหรัฐอเมริกา หุ้นประเทศที่พัฒนาแล้วแล้วก็หุ้นประเทศเกิดใหม่เขาก็จะมีสัดส่วนให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะว่าเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะคะสำหรับผลตอบแทนย้อนหลังรายปีนะคะของแผนพอเพียงเนาะก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะเฉลี่ยแล้วนะคะก็จะอยู่สักประมาณ 4.32% ต่อปีนั่นเองค่ะ สำหรับคนที่สามารถรับความเสี่ยงได้สูงเพิ่มขึ้นนะคะเราก็เลือกเป็นพอร์ตสมดุลแทนก็ได้เช่นกันค่ะสำหรับตัวพอร์ตสมดุลนี้นะคะก็คาดหวังผลตอบแทนอยู่สักประมาณ 6% ต่อปีนะคะก็ลงทุน 50-50 เป็นหุ้น 50 พันธบัตร 50% ค่ะก็จะลงทุนในหุ้นสหรัฐอเมริกา 35% หุ้นประเทศพัฒนาแล้ว 10% หุ้นตลาดเกิดใหม่ 5% แล้วก็หุ้นกู้บริษัทเอกชนชั้นดีในสหรัฐอเมริกาอีกประมาณ 50% ก็รวมเป็น 100% นั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นผลตอบแทนย้อนหลังนะคะของแผนสมดุลนะคะก็จะมีให้ดูตั้งแต่ปี 2554 นะคะก็อยู่ที่สักประมาณ 2% มาจนถึงปี 2563 ก็โดยย้อนหลังก็ backtest อยู่สักประมาณ 10 ปีนะคะผลตอบแทนอยู่ที่ 6.99% ต่อปีค่ะแต่สำหรับคนที่แบบเฮ้ยยังไม่ได้รีบใช้เงินแล้วก็สามารถรับความเสี่ยงได้สูงเพิ่มมากขึ้นนะคะก็สามารถลงทุนในแผนเติบโตได้เช่นกันค่ะสำหรับแผนเติบโตนี้นะคะผลตอบแทนคาดหวังก็จะอยู่สักประมาณ 8% ต่อปีนั่นเองค่ะในตัวนี้ก็จะลงทุนกลับกันกับคนที่ลงทุนในแผนพอเพียงนะคะอย่างตัวแผนเติบโตนี้จะลงทุนหุ้น 80 แล้วก็ลงทุนในพันธบัตรอีก 20% ค่ะก็จะลงทุนในหุ้นสหรัฐอเมริกาอยู่ประมาณ 56% นะคะหุ้นประเทศพัฒนาแล้ว 16% หุ้นตลาดเกิดใหม่ 8% แล้วก็หุ้นกู้บริษัทเอกชนชั้นดีในสหรัฐอเมริกาอยู่ 20% นะคะเรามาดูผลตอบแทนย้อนหลังกันค่ะก็เป็นการเก็บข้อมูลนะคะตั้งแต่ปี 2554 จนถึง 2563 นะคะ ก็เฉลี่ยนะคะออกมาก็จะอยู่ที่ประมาณ 8.54% ค่ะ อย่างของ global ETF นะคะกับตัว thematic ไม่ว่าจะเป็น DIY หรือว่าที่เป็น Optimize นะคะ ข้อดีอย่างหนึ่งที่เขามีเหมือนกันนั่นก็คือในเรื่องของค่าธรรมเนียมค่ะ ค่าธรรมเนียมค่อนข้างถูกเนาะต่อปีก็อยู่แค่ 0.5% ต่อปีนั่นเองค่ะ ส่วนเงินเริ่มต้นก็เท่ากันทั้ง 2 แบบนะคะ นั่นก็คือเริ่มต้นที่ 100,000 บาท แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเติมเงินเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็คือเติมเงินครั้งละ 10,000 บาทนะคะ เป็นแค่ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกจะต้องเติมเงินเข้าไป 100,000 บาท ครั้งถัดไปที่เราจะเติมก็คือเติมแค่ครั้งละ 10,000 บาทค่ะ ก็ถือว่าเป็นเงินเริ่มต้นที่ไม่ได้สูงมากมายเนาะ แล้วก็เรายังได้ลงทุนสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา ก็ยังมีแบบเหมือนมีตัวช่วยมี AI ที่ยังช่วยปรับพอร์ตของเราให้ได้อีกด้วยนะคะกันจนถึงตอนนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือจะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะคะ คร่าวๆของ global ETF ของทาง jitta นะคะ แต่ว่าจะบอกว่าเวลาที่เราลงทุนนะคะ ก็ใช่ว่าจะมีทั้งข้อดีไปซะทุกอย่างเนาะสำหรับข้อจำกัดของการลงทุนแบบนี้ก็มีด้วยเช่นกันนะคะ ยังไงเรารวบรวมไว้ให้เพื่อนๆแล้วทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนั่นก็คืออย่างแรกเลยนะคะ ในเรื่องของการลงทุนกับ jitta นะคะ จะไม่ได้มีการประกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไว้นะคะ ดังนั้นนะคะ ความผันผวนของค่าเงินก็จะมีผลต่อผลตอบแทนของเราด้วยเช่นกันค่ะ หรือที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ นั่นก็คือการ hedging นั่นเองค่ะ และสำหรับข้อที่2นะคะ ก็คือการลงทุนไม่ได้จ่ายเงินปันผลนะคะ ดังนั้นนะคะสำหรับคนที่ต้องการกระแสเงินสดระหว่างการลงทุนก็จะไม่เหมาะกับการลงทุนในสิ่งนี้นั่นเองค่ะ และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือภาษีการลงทุนต่างประเทศนะคะ หากเพื่อนๆเลือกลงทุนใน global ETF หรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัว thematic เองนะคะ หากมีการซื้อและขายนะคะ ในปีเดียวกันเพื่อนๆจะต้องนำกำไรที่ได้รับในปีนั้นๆนะคะ ไปยื่นเสียภาษีส่วนบุคคลของตัวเองด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็น 3 ข้อจำกัดหลักๆนะคะ ที่เพื่อนๆจะต้องระวังแล้วก็คิดดีๆก่อนที่จะไปเริ่มต้นลงทุนกันนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ได้ฟังกันจนถึงตอนนี้แล้ว คิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะสนใจที่จะลงทุนในตัวไหนกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นตัว thematic หรือว่าจะเป็นตัวของ global ETF นะคะ หรือว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นลงทุนแล้วนะคะ ลงทุนตัวไหนกันอยู่บ้างคะก็ลองคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เช่นกันนะคะ จะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันค่ะว่าพอร์ตของเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับตัวเบลเองนะคะ ก็อยู่ทั้ง 2 ทีมนะคะ ก็คือเบลเป็นทั้งทีมของตัว thematic แล้วก็ทีมของ global ETF ค่ะ ก็คือตัวเบลเองเปิดไว้ทั้ง 2 พอร์ตนั่นเองค่ะสำหรับคลิปถัดๆไปนะคะ เดี๋ยวจะมาทำรายละเอียดให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะเปิดพอร์ตให้ดูค่ะว่าในพอร์ตของเบลนั้นมีสินทรัพย์ตัวไหนที่ทาง jitta wealth หรือว่าตัว AI เขามีการเลือกเข้าในพอร์ตให้เบลบ้างนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจจะสมัครนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเบลจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับคนที่สมัครผ่านลิงก์ก็จะได้รับเป็นเงิน 100 บาทนะคะ ไว้เป็นค่าธรรมเนียมในการซื้อขายค่ะ ก็ยังไงฝากกันไว้ด้วยนะคะ อยู่ทีมไหนสามารถคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เช่นกันค่ะ ก่อนจากกันไปคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็เห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Money JourBelle กันไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทั้งทางแฟนเพจ Facebook และ YouTube นะคะ ในชื่อเดียวกันเลยนะคะ ชื่อว่า Money JourBelle ค่ะ ขอเพียงสัมผัสเบาๆนะคะ กดที่ปุ่มกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ